เราก็ต้องดูซิว่าเขาเป็นยังไงนะเวทีตั้งใจดูหรือเปล่าอะไรดูหรือเปล่า
อ๋อเช็คก่อนว่าเป็นไงบ้าง
เช็คก่อนนะคะ
ฮะ
เป็นไงรอนานไหมคะคุณพี่คะ นานเลยเหรอมาแล้วนะได้เจอกันแล้วนะ
เออ
ด้านหน้าดูสิคะมีอะไรมาฝากเนาะตั้งแต่ต้นชอเลยใช่ไหมคะคุณพี่
โอ้โห ลำไย
อะไรนะคะ อุ้ยหนูไม่อยากเรียกแม่หรอกหน้าเด็กขนาดนี้เรียกคุณพี่ เป็นคุณพี่แทนได้ไหมคะถ่ายรูปใช่ไหมคะได้เลยค่ะอันเนื้อสองสาม เนื้อสองสามเนื้อสองสามขอบคุณค่ะคุณพี่คนสวย
โอ้
มี
โหลำไย
ลำไยมาฝากคุณพี่เป็นปลูกเองเหรอคะ
ผมบอกอะไรให้ไหม
คะ
ผลไม้ที่สามพรานเนี่ย
ค่ะ
ไม่เหมือนที่อื่นนะ
ยังไง
พูดไป
มันจะมีรสหวานกว่าปกติ
พูดไปพูดไปพูดไป
เพราะว่าสวนป้าผมอยู่ฝั่งนู้นปลูกชมพู่อยู่ คุณลองดูลำไยอันนี้ อย่าหาว่าผมพูดไม่จริง มันจะมีความหวานกับความกรอบอยู่ในตัวเดียวกัน
โอ้โห
และที่สำคัญมันไม่มีเม็ด
นี่ก็ชง
เป็นไงหวานเจี๊ยบ หวานไหม
เสียงกรอบเสียงกรอบ
กรอบ ฉ่ำไหมหวานไหมไม่หวานได้ไงแช่น้ำตาลมาครึ่งโล หยอกหยอก
อร่อยมากเลย
อ่ะมาอีกแล้วเห็นไหมชมพู่
ชมพู่มาจริง
แต่จริงๆที่นี่เป็นพันธุ์หวานกรอบ
เอ้ย
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณค่ะคุณพี่คนสวย
อ๋อ
ชมพู่พันหวานกรอบ
ใช่
อะไรนะคะ พันยักษ์ไต้หวันโอ้ยขอบคุณค่ะ
พันยักษ์ไต้หวัน
มีโน้ตมาบอกด้วยนี่เขามีโน้ตเขียนมาบอกข้างในขออนุญาตคุณพี่นิดนึงนะคะ
ครับ ฮะ ไหนลองดูดิลองดู
ขออนุญาตพี่ๆแม่ๆด้านหลังนะคะสักนิดนึงนะคะในนี้เขาเขียนว่าอะไรเนาะ
เออลองดูลองดู
ค่ะบอกว่าอุ๊ย นี่เป็นความในใจหรือว่าอะไรมาบอกเขาบอกว่า
โอ้โหยาวไป
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
อายุยังน้อยสายตายาวสักขนาดนี้แล้ว อ่านว่าอะไร
3 โล 100ค่ะน้องมิตา
ไป
ว้าว ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นความในใจมาแต่เดี๋ยวหนูขออนุญาตเก็บเป็นความลับไปอ่านดีใจเองบนรถตู้นะคุณพี่นะนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ไม่ใช่ ครับผม
มีใครมีเงาะมีอะไรมี
ที่นี่เงาะมีที่นี่มี
มีเงาะมีทุเรียนมีอะไรมาอีกไหมคะคุณพี่
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งเหรอ
ฝรั่งมี
เฮ้ ไม่มีอะไรหนูเลยพูดเดี๋ยวมาอีก
ไม่มีก่อนอื่นก่อนจะเล่นคอนเสิร์ตขออนุญาตขอบคุณรายนามผู้มีอุปการะคุณก่อน
โอ้โห
ขอเวลา2 ชั่วโมง
นี่
นี่ไงผมบอกแล้ว
มาเร็ว
เห็นไหม
โอ้ย
อันนี้ชมพู่ป่ะครับใช่ไหมฮะอันนี้พันธุ์อะไรครับพี่
มี
ไม่รู้เหมือนกัน ยักษ์ไต้หวันมาแล้ว อันนั้นยักษ์ไต้หวัน
ไต้หวัน
อันนี้
นี่ยักษ์ญี่ปุ่น
ประมาณใกล้กัน
ประมาณนี้ใกล้ๆกันนะคะนี่มีนตาอินทิราและหยาเดอร์แบนมีผลไม้เป็นเดือนเลยนะทีนี้นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่คนสวยขอบคุณค่ะ บ้านเดียวกันอยู่บ้านใดแม่อยู่คนจังหวัดใดก่อนนะคะ อ๋อคุณแม่บอกคนบ้านเดียวกันอยู่คนบ้านเดียวกัน
อุดรเหรอที่ไหนที่ไหน
นครพนมลูก คุณแม่นี่ตาเป็นสาวอุดรได้คุณแม่ ไม่เป็นไรค่ะอยู่ใกล้กันขอบคุณมากเลยนะคะนี้เป็นชมพู่
กล้วยไม้ไหมเอากล้วยไม้
โอ้ย นี่ เดี๋ยวกลัวจะไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้คือ มีนักร้องพกไมค์มาจะ featuring กันหรือว่ายังไงคะ ขอบคุณค่ะ ในนี้นี่น่าจะมีอยู่ประมาณ
เท่าไหร่เท่าไหร่
4,500 บาท
เขย่าเลยรู้เลยนะ
รู้เลยรู้หมดทุกอย่างขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะถ่ายรูปแล้วยังถ่ายแล้วนะเรียบร้อยนะขอบคุณค่ะ อะไรนะเมื่อกี้
เอากล้วยไม้ไหมกล้วยไม้ก็มี
กล้วยไม้ก็มี
ที่นี่เขาปลูก
ไม่เป็นไรดีกว่านะคะเอาที่ว่ามันเป็นของกินกินง่ายๆอะไรง่ายๆนะคะเพราะว่าบอกเลยว่ามีนตาเนี่ย
ครับ
เคยมีนักประสบการณ์นะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะโชว์เดี๋ยวหนูขออนุญาตพูดมากนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
จะได้ไปโชว์ยาวๆเลย
เราจะพูดแค่ช่วงนี้แล้ว
พูดแค่ช่วงนี้
เหลือจากหลังจากนี้ปุ๊บ
ร้อง
ร้องอย่างเดียวโอเคครับ
ครับผม มันมีงานหนึ่งหนูไป จำไม่ได้แล้วนานมากแล้วเขาก็แบบว่ามาเจอมีตาที่ร้านพี่ไม่รู้จะเอาอะไรมาฝากค่ะเขาว่างั้น พี่ก็เลยมีนี่ค่ะต้นกระบองเพชรมาฝาก มีต้นกระบองเพชรเนาะเราก็เลยบอกว่าโอ้ยคุณพี่คะหนูไม่ถนัดปลูกต้นไม้เลยค่ะคุณพี่ หนูยังไงดีเนาะยังไงก็แบบโลกอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่ามีนตานี่ต้นกระบองเพชรนะถ้าเธอปลูกตายนี่ใช้ไม่ได้แล้วนะมีนตาตอบกลับไปว่าอะไรตายค่ะคุณพี่ มีนตาว้าว
ผมบอกให้ฝรั่งก็มีฝรั่ง
มีอะไร
ลำไย
ลำไยมี
ชมพู่
มีฝรั่งเข้ามาอีกแล้ว
ยังขาดมังคุดนะครับ
ไม่ต้องพูดแล้ว เดี๋ยวเขามาให้ทั้งโชว์ไม่ได้ร้องอ่ะพอดีเพลงเนี่ย อะไรนะคะ โอ้ยแบงค์พันวะ ขอบคุณค่ะ ฮะ ใต้แดง ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อคุณพี่เขาบอกว่าคุณพี่เขาช่วยทัก
ครับ
น้องน้องน้องทางนู้นมีแบงค์พันนะคะแบงค์พัน คิดเหรอว่ามีตาที่ลาจะเป็นคนหน้าเงินน่ะคิดเหรอ คิดจริงๆเหรอว่า แค่ เรื่องเงินเนี่ยจะเอามีตาไปได้เนี่ย
ใช่ ไม่สนใจ
แป๊บหนึ่ง คิดถูกต้องแล้วไม่ต้องมาคิดอะ
ตอนนี้คนให้เขาเดินกลับไปแล้วเนี่ย
อ้าว คุณพี่ มานี่ก่อน โอ้ยรอนานเหรอรอนาน
เขายืนนานแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ จงรักจงหลงจงรักจงหลง ขอบคุณค่ะ โอ้
โอ้โห
ย น่ารักมากเลยค่ะ
โอ้ยจะเอาแหวนด้วย
เราลูดแหวนด้วยเลย บอกเลยนะคะคุณพี่ด้านหน้าเวทีวันนี้ใครเดินมานะคะจับไม้จับมือกับมีนตาที่ลานะคะก่อนที่คุณพี่จะยื่นมือมาเช็คข้อมือเช็คแหวนเช็คนาฬิกาตัวเองให้ดีๆนะคะเพราะว่าวันนี้มีนตาที่ลาเนี่ยบอกเลยว่ามาแบบเป็นมิตรนะคะวันนี้นะคะ
ครับผม มิตรภาพ
มิจฉาชีพเลยค่ะ นะคะบอกเลยว่าช่วงนี้ไม่ได้ร้อนแค่อากาศนะคะร้อนเงินด้วยนะคะ ตอนหนูขับรถเข้ามา หนูก็คิดเหมือนกันว่า เราก็อยากจะเป็นหนึ่งคนในป้ายนี้เหมือนกันเราจะทำยังไงดี ถ้าสมมุติว่าเราร่วมทำบุญตอนนี้เขาจะปริ้นมาทันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
มีไหมฮะ
ปริ้นทันไม่ทันไม่เท่าไหร่มันมีที่ว่างให้สำหรับเราหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้
นี่
โอ้โหเยอะซะเหลือเกิน
เอานี้เห็นไหมเนี่ยไอ้ว้าวๆอยู่เนี่ย
ค่ะ
นี่มันยังว่างอยู่
ได้ไหม
เอาไงมีนตายที่ลาเท่าไหร่ อ่ะเงียบเลยทีนี้
เรื่องทำบุญเขาไม่ถามกันหรอก
ไม่ใช่อันนี้เขาไม่ถามเขาบอกกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย 5,000 5,000 นะ
มีนตาอินทิราคนเดียวแล้วคุณร่วมได้ไหมคุณร่วม
เอาได้ดิเอาได้
มีนตาอินทิราและอย่าเดอร์แบนรวมกันทั้งหมด
เท่าไหร่
10,000 บาท
เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้ที่เราพูดเนี่ย กรรมการวัดได้ยินไหมครับผมเขาจดไปแล้วจดไหม
คุณพี่คุณท่านกรรมการวัดขานะคะ อยากทำบุญอยากทำบุญช่วงนี้
ครับแต่ว่า 10,000 ผมไม่ขออะไรมาก
ครับขออะไร
ขอป้ายที่ว้าวๆครั้งนี้บอกว่ามินตาอินทิราพร้อมวงใหญ่ๆอย่าเด้อแบง
เต็มว่าต้องยิ่งใหญ่ไงต้องยิ่งใหญ่
เอางี้ ถ้าไม่เขียนเดี๋ยวปีหน้ามาดูถ้าไม่มีเดี๋ยวผมคิดดอกด้วย
โอ้ย เป็นบ้ากระมังในวัดในวาจะมาคิดดอกที่ไหนล่ะ ตายแล้วเขายืนรอฟังเพลงนานแล้วกลายเป็นวงตลกแล้วพอแล้วนะนี่เดี๋ยวหลังจากนี้เราไม่เล่นตลกแล้ว
ครับร้องเพลงยาวๆเลย
ไม่เล่นตลก ร้องเพลงยาวๆค่ะเพราะว่าคุณพี่เดี๋ยวนี้ไปที่ไหนเขาก็คิดว่าหนูเป็นวงตลกที่ร้องเพลงได้นิดหน่อย นะไม่ได้มันเสีย picture นะคะเสีย picture เสียภาพลักษณ์ ไม่ถามเลยเสีย picture คืออะไรเพราะฉะนั้นร้องเพลงกันดีกว่าเพลงต่อไปนะคะ